ครับวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะฮะแต่ว่านายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยวันนี้เดินทางไปที่ด่านสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับมีนัดครับนัดไปพบกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็ไปดูข่าวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่พบปะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้วเนี่ยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มาให้สัมภาษณ์
ค่ะ
หลังจากที่ไปที่ด่านสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ไปที่เมืองรันเตาปันจังรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อพบแล้วก็หารือกับนายอันวาบินอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียครับนายกเศรษฐาก็บอกว่าสืบเนื่องจากการพบนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาครั้งนี้เนี่ยก็เลยมาดูเรื่องของความมั่นคงก็เลยเชิญนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมาด้วยเพราะว่าคุณอนุทินเองเนี่ยก็จะมีบทบาทต่อไปในเรื่องของการเจรจาแล้วก็ทำงานกับฝ่ายความมั่นคงของมาเลเซียฟังประเด็นนี้ที่นายกเศรษฐาพูดครับ
คราวนี้ก็จะมาดูเน้นหนักไปทั้งเรื่องความมั่นคงนะครับ ก็เชิญท่าน รองนายกรัฐมนตรีว่าการมาด้วยนะครับ เพราะท่านเองก็มีบทบาทต่อไปในการที่จะ ต้องดูเรื่องการเจรจา แล้วก็ทำงานร่วมกับทางฝ่ายความมั่นคงกับทางมาเลนะครับ วันนี้เรื่องที่พูดคุยแน่นอนครับเป็นเรื่องของความมั่นคง ก็ได้มีการพูดคุยกันในเชิงลึก ทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเพราะท่านเองท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าทางด้านตอนเหนือของมาเลเซียเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รายได้ต่อหัวประชากรเนี่ยต่ำที่สุด ก็ไม่ต้องพูดถึงก็คงเรื่องปัญหานี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทางด้านตอนใต้ของประเทศไทยเอง ซึ่งก็มีทรัพยากรที่มีคุณค่าเยอะมาก ปัญหาความมั่นคงเนี่ยก็ฉุดไม่ให้สามจังหวัดตอนใต้มีการพัฒนาเจริญเติบโตไปได้ทางผมเองเนี่ยก็ได้เจอกับท่านนายกมาเลยหลายคนแล้วก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวค่อนข้างดีท่านอนุทินเองรู้จักกับท่านอันวามานานกับผม ตอนท่านอันวายังไม่เป็นนายกก็ได้เชิญไปทานข้าวที่อนุทินก็เชิญไปทานข้าวด้วย ก็เลยทำให้การพูดคุยเนี่ยก็ทีแรกก็จะมีการพูดเป็นกรุ๊ปใหญ่ ท่านนายกมาเลยก็บอกว่าไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องมีพูดคุยกรุ๊ปใหญ่เราไปคุยกันบนโต๊ะอาหารดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นกันเองแล้วรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ส่วนการหารือแบบ 4i นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าได้พูดคุยถึงเรื่องของความมั่นคงยกระดับการเจรจาแล้วก็การรับฟังแผนการก่อสร้างโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่2นะครับซึ่งตนแล้วก็นายกมาเลเซียเนี่ยเห็นตรงกันว่าสามารถย่นระยะเวลาได้ทั้งก่อนการก่อสร้างและระหว่างการก่อสร้างครับ
4I ที่ผมพูดถึงครับเรื่องของความมั่นคงมีการพูดคุยกันมีการยกระดับการเจรจา แล้วก็เรื่องของการที่เรา ที่มาคราวที่แล้วถ้าเกิดท่านผู้สื่อข่าวจำได้มีเรื่องของการสร้างสะพานแสงวรสองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ผ่านสวรเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนในการก่อสร้าง ก็มีแผนงานมานำเสนอกัน ท่านนายกกับท่านมาเลก็เห็นตรงกันกับผมนะครับว่าสามารถล่นระยะเวลาได้แล้วท่านอนุทินเองก็ มี background ทางด้านวิศวกรมาก่อนก็สามารถย่นลดระยะเวลาได้ทั้งก่อนการก่อสร้างและระหว่างการก่อสร้าง อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกมาเลยหยิบยกขึ้นมาพูดก็คือเรื่องของการขุดแม่น้ำสุไหงโกลกที่ตรงปากแม่น้ำซึ่งมีความตื้นเขินมากนะครับทำให้การระบายน้ำเนี่ยไม่ดีทำให้ปัญหาตามมาคือปัญหาเรื่องน้ำท่วมของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะยิ่งมาเลเนี่ยเขาต่ำกว่าเราเยอะปัญหาก็มีเยอะมากเพราะฉะนั้นก็พูดคุยกันก็ท่านนายกอนุทินจะรับไปดูแลซิว่าดูซิว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องที่จะมาทำตรงนี้ได้
คือนายกเศรษฐาเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนะฮะว่าคือวันนี้ทางนายกอันวาของมาเลเซียเนี่ยต้อนรับดีมากเลยนะครับแล้วนายกเศรษฐาก็พูดคุยถึงเรื่องครอบครัวแล้วก็ความหลังเก่าๆซึ่งยอมรับว่า นายอันวาเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงมากจะเห็นว่าระเบียบการที่เตรียมเนี่ยนะฮะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะท่านมาดูรายละเอียดนะครับด้วยตนเองจะเห็นได้ว่าเวลาน้อยกว่า 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาให้มีการเชิญสสนะครับของไทยจากทุกพรรคการเมืองเนี่ยมาร่วมด้วยทั้งพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาชาติรวมไปถึงผู้นำศาสนาที่มาจากยะลาปัตตานีนราธิวาสผู้นำชุมชนประธานรัฐสภาผู้บัญชาการทหารบกเลขาธิการสมช.จะเห็นว่าในช่วงรับประทานอาหารเนี่ยทุกคนมาหมดเลยมีการพูดคุยเป็นอย่างดีประสานระหว่างบนลงล่างเป็นอย่างดีหวังว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นอีกขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศเองเนี่ยก็มีการกำลังประชุมทวิภาคีก่อนสิ้นปีนี้ด้วยโดยเสนอให้มีการจัดการประชุมที่ลังกาวีนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวของมาเลเซียครับเมื่อถามว่าได้พบปะพูดคุยกับ ผู้อำนวยการความสะดวกมาเลเซียคนใหม่หรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าพูดคุยตลอดนะครับแล้วก็ย้ำว่าการพูดคุยเนี่ยมีความคืบหน้าและรัฐบาลไม่ทอดทิ้งในเรื่องของความมั่นคงครับ
มีพูดตลอดครับแล้วก็มีการเน้นย้ำว่าต้องคุยกันเชิงลึกให้มากยิ่งขึ้น วันจันทร์อังคารนี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเราก็บินไปท่านไม่ได้กลับมาด้วยนะท่านบินไป KL ด้วยเจรจาต่อด้วย นะครับ
เรื่องของการพูดคุยเสร็จแล้วก็มีความคืบหน้า
มีความคืบหน้าครับถ้าเกิดจำได้ตอนที่มาครั้งนั้นเราพูดเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องของความมั่นคงเพราะว่าแต่ว่าแน่นอนครับรัฐบาลเราไม่ได้ทอดทิ้งเรื่องความมั่นคง2 อาทิตย์แล้วคุณอนุทินก็มากับผู้บัญชาการทหารบกใช่ไหมครับมาดูเรื่องกส ใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นก็มีปัญหาแต่เป็นธรรมดาครับเพราะเราจะดึงภาคประชาชนมามีส่วนร่วมทำให้สังคมแข็งแกร่งขึ้น
นี่ฮะความเคลื่อนไหวของนายกเศรษฐานี้บนเครื่องบินนะครับแล้วก็คุณอนุทินเนี่ยกล่าวเสริมบอกว่า หลักสูตรโรงเรียนปนให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจถึงความเป็นประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
จึงเอาการศึกษาเนี่ยเข้ามา มีวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ